วันที่ 28 พฤษภาจะมีการเปิดประชุมวิสามัญรัฐสภา
ค่ะ
หลักๆเลยเขาจะว่ากันด้วยเรื่องร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569
ไฟบังคับเนี่ย
แต่การเปิดประชุมวิสามัญไม่ได้ล็อกว่าพิจารณาได้เฉพาะงบประมาณ
ค่ะ
ถ้ามีเรื่องอื่นที่มันซีเรียส ที่มันรอไม่ได้ก็สามารถที่จะหยิบฉวยบรรจุเข้าวาระประชุมทั้งในส่วนสภาผู้แทนในส่วนของวุฒิสภาได้เช่นกัน
วุฒิสภาได้ถ้าจำเป็นเร่งด่วนแล้วมองว่ามันจำเป็นนะแล้วก็กรอบเวลามันไม่ทัน
โอเค แต่คราวนี้ในส่วนของวุฒิสภา มันมีประเด็นร้อนที่วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นหวั่นไหว
คนเขาจับตาอยู่
30 พฤษภา 30 พฤษภาเอาขึ้นจอเอาขึ้นจอ
วั นที่ทุกคนต้องรุ้นด้วยใจระทึกแล้วเขาก็ยืนยันจะเดินหน้าด้วย
คืออย่างนี้ 30 พฤษภาเขาบอกว่าเป็นวันที่การเมืองระทึกอีกหนึ่งวัน
ค่ะ ใช่แล้ว
เพราะวันนั้นเขาบอกว่าน้ำเงินจะรุกกลับเราก็ฟังแล้วก็งงๆเข้าใจว่าสังคมบางส่วนจะไปตีความ
ลุกกับอะไร
เกินเลยไปหรือเปล่า จะมีการประชุมวุฒิสภาในวันนั้น และจะมีวาระว่าด้วยเรื่องของการ พิจารณาตั้งองค์กรอิสระ
ค่ะ
วันนั้นมี4วาระที่สังคมก็ให้ความสนใจวาระที่1
ตั้งการมาธิการสอบประวัติผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นกกต.ค่ะคุณณรงค์กลั่นวาริน
วาระที่2
ตั้งการมาธิการสอบประวัติผู้ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญร้อยตำรวจเอกสุธรรมเชื้อประกอบกิจและคุณสราวุฒิทรงศิวิไล
วาระที่3
ตั้งการมาธิการสอบประวัติผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นอัยการสูงสุดค่ะคุณอิทธิพรแก้วทิพย์
วาระที่4วาระนี้โอ้โห
อันนี้สำคัญและอนุมัติเห็นชอบ
ครับ
ให้ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นปปช.คุณประกอบลีละเปสนันคุณเพียรศักดิ์สมบัติทองและคุณประจวบตันตินนท์
สวด้วยกันบางกลุ่มก็ไม่เห็นด้วย ที่จะพิจารณาในเรื่ององค์กรอิสระในสถานการณ์ณขณะนี้
เพราะเป็นเรื่องสำคัญ
ขณะเดียวกัน ประชาชนบางกลุ่มนอกวุฒิสภาเขาก็กดลงกดดันกันเข้ามาเยอะแยะมากมายไก่กองแต่ด้วยความเคารพนะมันก็ต้องแฟร์เหมือนกัน เราไปเปิดใจเลขานุการวิปวุฒิสภา
ค่ะคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตร
สักนิดสิครับว่าทำไมจึงบรรจุ4วาระนี้เข้าไปในวันที่30 พฤษภา
ค่ะ
และเมื่อมีกระแสสังคมกดดันเข้ามาอย่างนี้วุฒิสภาจะตัดสินใจขยับหรือปรับเปลี่ยนหรือไม่
อะไรหรือไม่นะไปกันที่คุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรนะคะสวด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณวุฒิชาติค่ะ
สวัสดีครับคุณวุฒิชาติฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับไล่เรียงที่มาของการบรรจุ4วาระนี้เข้าไปในการประชุม30 พฤษภาสักนิดสิครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องของการบรรจุวาระเนี่ยนะครับเรานอกจากในเรื่องของงบประมาณแล้วเรายังมีเรื่องของพรบพระราชกำหนดเรื่องของพรบ นะครับเรื่องของอะไรหลายๆเรื่องแล้วก็มีสี่เรื่องที่ทางของพิธีกรได้กล่าวไปสักครู่นะครับอันนี้มันเป็นก็เรียกว่าเป็นการดำเนินการตามข้อบังคับนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ตามข้อบังคับ
ครับครับ
อย่างเช่นครับอย่างเช่นที่ตั้งกรรมาธิการตรวจสอบประวัติเนี่ยนั่นก็คือเรื่องที่ผ่านมาจากกรรมการสรรหาที่มีท่านประธานศาลฎีกาแล้วก็ ท่านอื่นๆนะครับที่ตั้งแล้วเนี่ยให้ความเห็นชอบมาแล้วว่าโอเค
ครับ
ท่านให้คนนี้มาทีนี้ขั้นตอนก็คือส่งมาที่วุฒิสภาเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ
ครับ
ความประพฤติ5ด้านนะครับก็จะมีเรื่องของเรื่องร้องเรียนเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ
ครับ ครับ
5ด้าน <coughs> ซึ่ง จริงๆแล้วกฎหมายกำหนดว่าให้ดำเนินการให้เสร็จภายใน60วันหลังจาก ที่ได้รับเรื่องมาจากทางกรรมการสรรหาแล้ว
ครับ
ครับเราก็มาดำเนินตามการขั้นตอน
ครับ ครับครับ
เห็น <coughs> ครับจะเห็นได้ว่าเราอาศัยช่วงเวลาของที่มีการเปิดประชุมวิสามัญ
ครับ
เราไม่ได้ไปเร่งรัดหรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ
ครับ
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 อันนี้มันต้องอาศัยที่ประชุมจากพิจารณาให้ความเห็นชอบรายชื่อของกรรมการ
ครับ
อืม
ซึ่งก็ต้องไปเขาเรียกว่าไปผ่านวิปมาแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับว่าโอเคกรรมาธิการทั้ง21คณะเนี่ยมีกรรมาธิการไหนบ้าง
ครับ
นะครับเอามา12คณะ
ครับ
และที่เหลืออีก3ท่านเนี่ยก็มาจากวิป ที่ถูกเลือกกันมาอยู่ในเขาเรียกว่าวิปวุฒินี่ครับ
ครับ ครับครับมันมีประเด็นครับ
ครับผม
เขาบอกว่าไอ้เรื่องใหญ่ขนาดนี้เรื่องสำคัญขนาดนี้คอขาดบาดตายขนาดนี้รอไปพิจารณาในสมัยสามัญไม่ได้เหรอก็จะเปิดประชุมสมัยสามัญในเดือนกรกฎาอยู่แล้วรอกรกฎาจะไม่ดีกว่าเหรอ
อ๋อครับคือจะเห็นว่าอันเนี้ยครับเราก็ไม่ได้มันเขาเรียกว่าอย่างที่ผมเรียนไปสักครู่นะครับว่าเรามีขั้นตอนว่าเราจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จเนี่ยภายใน60วันหลังจากที่กรรมการสรรหาเนี่ยก็ส่งรายชื่อมายังวุฒิสภา
ครับ ครับ
ครับ เราก็ดำเนินการตามขั้นตอนไม่ได้เป็นเรื่องรัดอาศัยว่าโอเคพอผู้แทนเปิดแล้วมีเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
ระหว่างการเปิดสมัยประชุมมันมีเวลาเราก็ดำเนินการไปตามนั้นครับ
ครับครับอีกหนึ่งประเด็นที่สังคมเขาตั้งคำถามกันเข้ามาเยอะเขาบอกว่าขณะนี้ข้อเท็จจริงที่ปรากฏสวอย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆ138คนกำลังถูกองค์กรอิสระอย่างเช่นกกต.ตรวจสอบอยู่ หัวเลือกสวอะไรประมาณนั้นรอให้มันสะเด็ดน้ำไอ้เรื่องข้อกล่าวหา ในเรื่องของหัวเลือกสวเสียก่อนแล้วค่อยมาพิจารณา ในเรื่องของการที่จะตั้งองค์กรอิสระมันจะสง่างามมากกว่าไหม ประเด็นนี้จะอธิบายอย่างไรดีครับ
ค่ะ
ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราผ่านการรับรองจากกกต.มาแล้ว
อืม
แล้วข้อหาที่เราถูกตั้งกันขึ้นมาเนี่ยครับเรายังถือว่าเรายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ครับ
ถามว่าจริงๆข้อหาที่คณะกรรมการชุดที่26ตั้งขึ้นมา
ค่ะ
เอาเฉพาะยกตัวอย่างที่ถึงผมเนี่ยครับก็เป็นเรื่องเดิมที่ผมได้ไปชี้แจงกกต.มา 3-4 รอบแล้ว
ครับ
นะครับไปชี้แจงทั้งกกต.จังหวัดไปชี้แจงทั้งกกต.
ที่ส่วนกลางนะครับก็ชี้แจงมาหมดแล้วแล้วก็กกต.ก็ยกคำร้องแล้วด้วยนะครับผมมีเอกสารในเรื่องการยกคำร้องพวกนี้หมดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
โอเคไม่มีอะไรแล้ว
ครับ
ครับคราวนี้พอมาคณะกรรมการชุดที่ผมเขารื้อเรื่องขึ้นมาใหม่แล้วก็ไปชี้แจงตามปกติ
อืม อืมอืมอืม
ครับ คือเรายังไม่ได้ถูกสั่งให้ปฏิบัติหยุดสั่งปฏิบัติหน้าหยุดปฏิบัติหน้าที่หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ
ครับ ครับ ครับมันก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับว่ากกต.เคยพิจารณาข้อร้องเรียนไอ้เรื่องหัวไอ้เรื่องเลือกอะไรประมาณนั้นแล้วก็ยุติ ความกล่าวหากันไปแล้วแต่ในเมื่อมีการรื้อ เรื่องขึ้นมาดูแล้วก็พบว่ามีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าและถึงขั้นนำไปสู่การเรียกไปแจ้งข้อรับทราบข้อกล่าวหา ดังนั้นเพื่อความสง่างามแล้วเบรกสักนิดหนึ่งดึงจังหวะสักนิดหนึ่งจะดีกว่าไหมอ่ะ
อืม
คือมันไม่ได้มี ข้อบังคับหรือกฎหมายในรัฐธรรมนูญระบุว่าเมื่อถึงแจ้งข้อกล่าวหาแล้วทุกคนก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราไม่ดำเนินการต่อตามที่
อืม
นั่นไปความเสียหายก็จะเกิดขึ้นต่อองค์กร
อืม
ที่เขาได้รับการคัดสรรคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเพื่อทำความเข้าใจวุฒิสภามีหน้าที่กลั่นกรองในเรื่องของ คุณสมบัติ ทางจริยธรรม5ข้อที่เขาส่งมาแค่นั้นแต่เรื่องการเลือกเนี่ยคือมันเลือกถูกคัดสรรมาโดยกรรมการสรรหามาแล้วนะครับ
ครับครับ
ครับผม
ครับไอ้เรื่องตั้งกรรมาธิการสอบประวัติผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นกกต.เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ โอเคพอเข้าใจได้แต่มันมีวาระที่4ว่ากันด้วยเรื่องให้ความเห็นชอบผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นปปช.ใหม่3คนรวดตรงนี้ เฉพาะวาระนี้ ดึงไปรอสมัยสามัญกรกฎาจะดีกว่าไหม
ผมจริงๆเนี่ยนะครับ เราไม่ใช่ว่าโอเคพอเราถูกนั่นมาปั๊บเราเท่ากับว่าอันนั้นเราก็ยอมรับตามกระแสสังคมว่าเราเป็นผู้นั่นจริง
ครับ
ทีนี้เราเป็นการดำเนินงานเขาเรียกว่าตามกรอบที่เราได้รับมา
ค่ะ
ครับ
นะครับ ครับ
ครับแต่คราวนี้สังคมเขาครหาว่าสวทั้ง138คนเป็นสวสีน้ำเงินซึ่งมีความเชื่อมโยงกับพรรคการเมืองสีน้ำเงินรอเคลียร์ตรงนี้ให้มันสะเด็ดน้ำซะก่อนจะดีกว่าไหมล่ะอืม
สวสีน้ำเงินนี้ถ้าหมายถึงว่าสถาบันชาติ ก็อาจจะใช่ครับแต่ว่าถ้าไปเกี่ยวเรื่องโยงกับการเมืองไม่ใช่เพราะว่ารัฐธรรมนูญกำหนดอยู่แล้วนะครับว่าสว
อืม
ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมือง
อืม อืมอืม
อันนั้นก็ว่าไปครับทางกรรมการสอบสวนทางถ้ามีข้อมูลอะไรก็ว่าไปคือดำเนินคดีไปอะไรไปเรายอมรับนะคือ
ครับ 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 ครับ
เรายอมรับอยู่แล้วถ้าหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่
ครับ
นะครับที่จะมา
ค่ะ
ครับ
สอบสวนสืบสวนเราแล้วก็ว่ากันไปเรายอมรับอยู่แล้วถ้าผลไม่จะออกมายังไงเราก็ยอมรับตามรัฐธรรมนูญ
อ่ะ งั้นสรุปก็คือเดินหน้าตามวาระที่กำหนดไว้ไม่การเลื่อนปรับใดๆถูกต้องไหมคะอืม
ถูกครับ
อืม
ครับโอเคได้ครับได้ครับ
ชัดเจน
อันนี้เป็นมติของวิปวุฒิมาแล้วครับผม
กราบก็ ครับครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณวุฒิชาติครับ
อ่ะ
ด้วยความยินดีครับพี่
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ดนัยครับอมรมาครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณวิชาติกัลยาณมิตรนะคะเลขานุการวิปวุฒิสภา
ที่จริงนะผมเห็น คุณแจ็ควุฒิชาติตั้งแต่เมื่อ10 ปีที่แล้วนะ
สมัยอยู่ที่ไหนคะ
สมัยยังอยู่กระทรวงคมนาคม
บขส.
แล้วก็การรถไฟด้วย
แล้วก็พอจากบขส.มาการรถไฟเป็นผู้ว่า
10 ปีผ่านไป ผมก็ไม่คิดนะว่า10
เป็นไง
ปีผ่านไปคุณแจ็คเนี่ย จะเข้าสู่แวดวงการเมืองแล้ววันนี้
เป็นสว
เป็นสวและอยู่ในตำแหน่งที่มี power ด้วยนะ
ค่ะ
เลขาวิปวุฒิไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดานะ
เป็น playmaker นะ ถ้าเทียบกับทีมบาสเกตบอลก็
เรียกว่า
ตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟนะ
อ๋อโอ้ยเทศสูงมีความสำคัญ
ไอ้เซนเตอร์ฮาฟเนี่ยเขา control เกมทั้งรุกทั้งรับนะ
ก็ถือว่ามีความสำคัญตำแหน่งนี้
ประมาณนั้น นั่นสิ 10 ปีผ่านไปคุณแจ็คมาอยู่ตรงนี้ผมก็อดทึ่งเล็กๆไม่ได้
อ่ะ ไม่เป็นไงตะลึงตึงๆไหมล่ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะเหนือสิ่งอื่นใดคุณแจ็ควุฒิชาติท่องคำเดียว ถูกกฎหมายแต่ว่ากันที่จริงนะในทางการเมืองและในทางสังคมมันมีคำว่า
อืม ค่ะ
สปิริตมันมีคำว่าสปิริต
เออ
มันมีคำว่าจริยธรรมมันมีคำว่าความสง่างามความหล่อความสวยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ
เออ ใช่แต่นี่จะบอกอ้างว่ามันไม่ได้มีข้อห้ามใช่ไม่ได้มีข้อห้ามเราเข้าใจ
ก็แล้วแต่ โอเค